รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมในวันนี้รายการ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกุ้ยหลินกันครับอย่าเพิ่งแปลกใจกันไปนะครับเพราะว่ากุ้ยหลินแห่งนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลยครับเพราะที่นี่คือวังเวียงกุ้ยหลินเมืองลาวบ้านพี่เมืองน้องของเรานี่เองครับดังนั้นผมรับรองได้เลยว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนับจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากกว่าที่คุณเคยสัมผัสมาก่อนอย่างแน่นอนครับ ถึงแล้วจ้ะ สวยงามใช้ได้ไหมฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากมาที่นี่ที่วังเวียงก็ง่ายๆนะครับเอาตัวเองมาถึงเวียงจันทร์ให้ได้หลังจากนั้นก็ต่อรถมาประมาณสามชั่วโมงคือเร็วสุดเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งเพราะเร็วไปกว่านี้เนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ต้องระวังกันนิดนึง สารภาพตามตรงครับที่นี่ที่วังเวียงผมเคยมาแล้วเมื่อสิบปีก่อนประทับใจมากๆส่วนกลับมาครั้งนี้เนี่ยผมจะประทับใจเหมือนเดิมหรือเปล่าหวังว่าท่านผู้ชมคงจะร่วมเดินทางไปกับผมกับเจ็ดสิบสองชั่วโมงกับผม ray macdonald ที่นี่ที่วังเวียงครับ เมืองวังเวียงว่ากันว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ชิลที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เพราะว่าวังเวียงนั้นตั้งอยู่ติดแม่น้ำซองที่ไหลเลาะตามภูเขาหินปูนรูปทรงแปลกตาดูไปก็คล้ายๆกับกุ้ยหลินของจีนนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเหล่า backpacker นะครับนิยมกันมากในข้อมูลบอกไว้ว่าหนังสือท่องเที่ยวอย่าง Lonely Planet ได้ตั้งฉายาเมืองวังเวียงนี้ว่า Paradise Lost หรือสวรรค์ที่สูญหายไปแหมอะไรจะขนาดนะครับท่านผู้ชมผมว่าเราลองไปพิสูจน์กันพร้อมๆกันเลยครับ พูดถึงเรื่องที่พักนะครับตอนนี้เนี่ยเขามี choice ให้เลือกเยอะแยะมากมาย choice ราคาถูกนะครับตั้งแต่หลักร้อยเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดคุณอยากเลือกแบบนั้นก็ตามสบายหลักพันก็มีนะครับหรือว่าถ้าเกิดหรูขึ้นมาหน่อยแบบสี่ห้าดาวอย่างที่เราเลือกอยู่กันในครั้งนี้นะครับที่มีชื่อว่าวิลล่าวังเวียงถือว่าคุ้มราคาที่สำคัญเนี่ยที่ผมเลือกจุดนี้เนี่ยเพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำซองสวยงามมากๆ วังเวียงฮะท่านผู้ชมครับเต็มไปด้วยกิจกรรมเยอะแยะมากมายแต่ว่ากิจกรรมหนึ่งนะครับถ้ามาถึงที่นี่ที่วังเวียงแล้วไม่ทำเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างเมืองเลยก็ว่าได้แถวนี้เขาเรียกกันว่า tubing นะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆนะก็คือการล่องห่วงยางนะครับราคาก็ไม่ถูกไม่แพงมากนะครับวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทเสียค่ามัดจำนิดนึงนะครับประมาณรวมๆแล้วประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเดี๋ยวเรา เลือกห่วงยางของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราไป tubing กัน ปะ เราก็ขึ้น ไอ้เจ้ารถสองแถว ตุ๊กๆแถวนี้แหละครับ เหมาพี่เข้าไปอีกแปดสิบบาทเวลานี้น่าจะสวยงามนะท่านผู้ชมครับ
โอเค น่าจะจุดนี้แหละฮะท่านผู้ชมครับ ไปฮะท่านผู้ชมครับเราพร้อม แล้วเราก็ปล่อยไหลฮะท่านผู้ชมครับมันง่ายแสนง่ายทำได้ทั้งครอบครัว แล้วเดี๋ยวเจอกันในตัวเมืองฮะ แต่จริงๆแล้วเวลาที่ดีที่สุดนะครับผมว่าน่าจะประมาณช่วง หลังเที่ยงอะไรเงี้ยครับถึงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่อันนี้กำลังดี ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับก็มาถึงแล้ว กลับมาแวะที่จุดๆนี้แหละครับอยู่เกือบๆจะใจกลางเมืองวังเวียงก็อย่างที่เห็นเหมือนบาร์เล็กๆนะครับไว้ขายเครื่องดื่ม ได้บรรยากาศมากๆได้อยู่กลางธรรมชาติแล้วก็หาเครื่องดื่มเย็นๆสักนิดนะครับชื่นชมกับบรรยากาศโดยรอบ เพลินฮะ นี่แหละผมว่าเสน่ห์จริงๆของวังเวียง
การบันทึกภาพความประทับใจในเวลาที่เราไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องพลาดช็อตสำคัญสำคัญไป เนื่องจากเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า และก็มีโอกาสถ่ายภาพเพียงครั้งเดียว ซึ่งการบันทึกภาพเหล่านั้นให้สวยงามเนี่ยเราคงต้องใช้เวลาในการตั้งค่าต่างๆในกล้อง รวมถึงต้องมีเทคนิคและก็ความสามารถในการถ่ายภาพพอสมควร จึงจะบันทึกภาพเหล่านั้นออกมาได้อย่างสวยงามในระยะเวลาที่จำกัดครับ ด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ คุณภาพสูงในปัจจุบันที่มีระบบ Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ ซึ่งมีการติดตามโฟกัสแบบ Flexi Zone Multi เป็นการติดตามโฟกัสแบบทั้งภาพ โดยจะเลือกโฟกัสตำแหน่งใกล้กล้องที่สุด เหมาะสำหรับการบันทึกภาพที่ต้องการให้ส่วนใหญ่ของภาพเนี่ยชัด สามารถถ่ายเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถประยุกต์ใช้กับการเปลี่ยนโฟกัสภาพ โดยใช้เทคนิคการซูมภาพในขณะที่วัตถุเนี่ยยังคงมีการเคลื่อนที่อยู่ Flexi Zone Multi ก็สามารถโฟกัสภาพได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดเลยล่ะครับ อีกทั้งยังสั่งงานจากสมาร์ทโฟนเพื่อแชร์ภาพจากกล้องไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันที ผมว่าเป็นการช่วยเพิ่มความสนุกให้กับการเดินทางของเราให้มีมากยิ่งขึ้น จริงไหมครับท่านผู้ชม สนับสนุนโดยกล้องดิจิตอล Canon อี โอ เอส เจ็ดสิบ ดี และ PowerShot จี สิบหก ทุกภาพคมชัด แชร์ได้ผ่าน Wi-Fi จาก Canon
ตอนนี้นะฮะเรามากันที่ตลาดเช้าก็เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณหกโมงเกือบเกือบจะแปดโมงก็วายแล้วอันนี้เนี่ยเน้นไปทางของสด ไปเข้าไปดูกัน ครับผมหน่อขมบ้านเราหน่อไม้ บอกไข่ใช่ไหม นี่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 ท่านผู้ชมครับ เขาเรียกว่าไข่ ไข่ไม่ใช่ไข่เนาะ บอแมนเอาไปนึ่งเอาไปทำหมกชนิดต่างๆนะครับหมื่นสามต่อโล โลหนึ่ง ก็ สามสิบสี่สิบบาทนะ มีอย่างหนึ่งนะครับถ้ามาถึงวังเวียงแล้วเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากๆสิ่งนั้นคือเนี่ยครับอยู่ข้างหน้านี่แหละที่เขาเรียกว่าซุปผัก มีหัวปลีมีเห็ดแล้วก็มีผักชนิดต่างๆลองกินได้ไหมครับ อร่อย รสชาติกำลังดี ทานกับ ลาบหน่อยถ้าเกิดมีข้าวนงข้าวเหนียวนะฮะ กินไป คงตื่นอยู่แป๊บเดียวสักพักหลับ ใครอยากได้ปลาย่างนะท่านผู้ชมครับร้านนี้ก็มีเหมือนกัน ก็บอกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างอร่อยนะครับของน้องเม่นเขา นั่นก็คือส่วนหางนั่นเองนะครับก็มีเนื้อเม่นมีคล้ายๆกับค้างคาวเป็นตัวอย่างเงี้ยนะครับใครชอบของปลาของแปลกหน่อย มีแบบที่เขาหมกมาแล้วก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นเม่นหมกหางยาวเชียว พี่เขาบอกว่ากระรอกนะครับ เฮ้ยแต่หอมมากๆหอมเหมือนไก่ย่างอะไรประมาณนั้น ท่าทางจะอร่อย แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแล้วกันนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ มีอยู่ที่หนึ่งที่ ray macdonald เนี่ยขอแนะนำในวังเวียงแห่งนี้นั่นก็คือวังเวียงออร์แกนิกฟาร์มที่นี่นะฮะก็เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างครับ หนึ่งในโปรเจกต์ที่เขาทำชาใบหม่อนซึ่งอยู่ข้างหน้าผมแล้วอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับถ้าไม่ผิดพลาดผมคงต้องเรียกว่าต้นหม่อนนะครับพันธุ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ทำชาจริงๆแล้วเขามีอยู่สองพันธุ์ด้วยกันส่วนหนึ่งเนี่ย เอาไปทำแยมนะครับแยมออร์แกนิกเออ เด็ดให้ดูแล้วกัน ครับ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ต้องห้า ใบที่ห้านะท่านผู้ชมครับ เด็ดได้เพิ่ม มันกำลัง ไซส์ได้สวยงาม เขาบอกว่าใบแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ work เท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำมาที่นี่นะท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการเลี้ยงแบะภาษาลาวเขาเรียกว่าแบะคือบ้านเราเรียกว่าแพะนั่นเอง ก็ที่นี่นะครับเขาก็รีดนมแพะทำเป็นชีสแล้วก็ส่งไปทั่วทั้ง Laos ส่งไปเวียงจันทร์ส่งไปหลวงพระบางก็เนี่ยพี่เขากำลังสาธิตกำลังรีดนมแพะอยู่เลย ผมผมขอลองได้ไหมขอขอลองได้ลองได้ ชื่ออะไรครับตอนนี้
พิกซ่า
พิกซ่าชื่อน่ารักเชียวท่านผู้ชมครับอ่ะพี่ช่วยสอนผมหน่อยว่าต้องทำไงบ้าง อ๋อจับนม จับนิดหน่อยอ๋อแล้วก็บีบบีบอ๋อโอเคโอเค ความรู้สึกที่คุ้นเคยจริงๆนะท่านผู้ชมครับ นี่โอ๊ยออกแล้ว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 ท่านผู้ชมครับ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูครับโอ้โหน้องพิกซ่า นี่ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ออกมาเป็นสายๆปี๊ดปี๊ด ปี๊ดโอ้ยสนุกจังเลย ฟาร์มนี้เนี่ยสุดยอดเยี่ยมมากหลังจากนี้เขาก็ไปทำชีสใช่ไหมครับหวานมากเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกรรมวิธีการทำชีสกันต่อดีกว่าท่านผู้ชม พี่ก็จะสาธิตให้ดู สำหรับนมแบะนมแพะที่เราได้มานะคือเราได้ น้ำนมมาเสร็จ ไม่ต้องใส่ให้มันเต็มนะครับทิ้งสเปซไว้นิดหน่อยเพราะว่าไอ้สเปซที่เหลือเนี่ยเราจะต้องใส่ น้ำเชื้อนะครับน้ำเชื้อ ตัวนี้ เราก็เหยาะใส่ลงไปปุ๊บสามหยด คนเข้าไป เราก็จะใส่ไว้ในตู้นี้ ประมาณหนึ่งวันนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้เนี่ยที่เขาค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานจากนั้นเนี่ย เราก็สกู๊ปขึ้นมาเลยใส่กระบอกมันมีรูๆด้วยนะฮะที่เขาเจาะไว้เพื่อให้เจ้าน้ำแล้วก็น้ำเชื้อเนี่ยไหลออก ขั้นตอนนี้เนี่ยก็ทิ้งไว้ในตู้นะครับหนึ่งวันแล้วก็มันก็จะ อย่างที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยคือพร้อมส่ง ยังมีเรื่องของที่พักด้วยฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนของบ้านดินจริงๆแล้วเขามีอยู่สี่หลังด้วยกันนะครับก็จะกระจายไปยังไปยังจุดต่างๆนะครับรอบๆตัวฟาร์มสำหรับหลังนี้นะครับที่เรายังยืนยืนอยู่กันเนี่ยก็ราวคืนละประมาณสี่ร้อยบาท นะครับก็อยู่ได้สองท่านอีกอย่างนึงที่เขามีนั่นก็คือเรื่องของร้านอาหารนะครับคือทุกอย่างเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดแล้วก็หาได้ในฟาร์มแห่งนี้แหละครับ เงินทุกบาททุกสตางค์หรือว่ากำไรที่เกิดจากออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะส่งกลับคืนไป สู่ชุมชนนะครับคือได้ทั้งมาเที่ยวแล้วก็ สร้างประโยชน์ให้กับตัวชุมชนด้วย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight Sing Life ถ้าเกิดให้มันหน่อย แล้วก็อยากลุยทางที่มันโหดนิดนึงนะครับ ผมขอแนะนำให้เจ้านี่ เอ ที วี สี่ล้อแถวบ้านเรียก buggy นั่นเอง เขาบอกว่าได้รับความนิยมมากๆ ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวมาแล้วแบบเฮ้ย โอ้โห มันเหมาะกับวังเวียงมาก ไหนๆเราก็มาถึงแล้วขอลองเลยแล้วกัน เออก็ใช้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ คือเวลาอยู่เส้นหลักในวังเวียงเนี่ยโอเคถนนค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าออกมาในหมู่บ้าน หรือว่าทางไปจุดท่องเที่ยวต่างๆนานาก็จะเจอถนนคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ละตรอกซอกซอยเราก็จะมีป้ายเขียนไว้ เอ๊ะเลี้ยวซ้ายนี่ไปถ้ำนะเลี้ยวขวานี่ไปน้ำตก ก็เพลินเพราะว่ามองไปรอบตัวท่านผู้ชมดูสิครับ สวยงามขนาดนี้ เบรกไม่ต้องใช้ ว้าจริงๆแล้วผมว่า เราเลือกรถมาถูกแล้วล่ะ ป้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปดูน้ำตกกันหวังว่าน้ำคงเยอะ ก็ขึ้นมานะครับจากชั้นล่างสุดที่เราจอดรถเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีระหว่างทางเนี่ยก็เหมือนได้เดินป่าเดินเขาไปด้วยต้นไม้ใหญ่เนี่ยเพียบเลยทีเดียว ก็มาถึงจุดนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่าตาดยุ้ยก็สูงใช้ได้นะครับ มองด้วยดาบตาเปล่า ผมเดาว่าน่าจะมี สามสิบถึงสามสิบห้า เมตร แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะน้ำน้อยไปนิดนึงแต่ถึงไงก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมสามารถมาที่แก่งยุ้ยเนี่ยได้ทั้งปีนะครับ ชื่นใจ เราเลือกมาถ้ำถ้ำหนึ่งนั่นก็คือถ้ำปูคำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับทำไมเราถึงเลือกถ้ำถ้ำนี้ เพราะว่ามีทั้งถ้ำแล้วก็มีอย่างที่เห็นนะครับบลูลากูนสระมรกตนั่นเองเดี๋ยวขึ้นถ้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำกันจ้ะ แน่นอนนะครับก่อนเข้าถ้ำเราก็ต้องเตรียมพร้อมกันหน่อยจริงๆแล้วเขามีให้เช่านะครับนั่นคือเรื่องของไฟฉายนี่แหละ ก็ประมาณหมื่นกีบนะครับ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าทางจะชันหน่อยแต่ก็ แป๊บเดียวถึงจริงๆนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ตอนนี้แค่ทางเข้าเนี่ยมันเป็นห้องที่ใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปทีละห้องแล้วกันแต่เขาบอกว่าทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยมันสามารถทะลุทะลวงเข้าไปได้ประมาณสามร้อยเมตร มันอาจจะสูงสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรแต่ ถ้าเกิดเรามองดูไปไกลๆนะครับ เห็นคนข้างล่างเนี่ย ตัวนิดเดียว แล้วลองเทียบสเกลขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีสูง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เมตรได้บางถ้ำที่เปิดมาสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับหลายๆถ้ำเนี่ยที่เขาก็จะมีการแบบเซตไฟนะครับเล่นแสงสีเสียงต่างๆนานาแต่ก็ที่นี่ดีอย่างคือเขาปล่อยตามธรรมชาติคือข้อดีอย่างนึงมันมีแสงธรรมชาติเนี่ยหลุดลงมา แล้วก็ตรงกลางถ้ำเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปอยู่กลางถ้ำเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปให้กับตัวถ้ำนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินทะลุทะลุไปเรื่อยๆนะครับก็บอกว่าน่าจะประมาณสักสามร้อยเมตรลงไปข้างล่างสุดแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปไหว้สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงแล้วกัน ไปทางไหนต่อ ก็มรกต สมชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งในวังเวียงที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยแห่แหนกันมาเยอะแยะเต็มไปหมดคือใครก็แล้วแต่มาถึงวังเวียงแล้วแน่นอนที่สุดต้องมาที่จุดจุดนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เดินขึ้นไปในถ้ำภูคำก็แล้วแต่ แต่ว่าสระมรกตเนี่ยต้องมาก็เพลินฮะ ไหนๆมาแล้วก็ต้องลงกันสักหน่อยเพราะว่าเขาก็จะมีเรื่องของชิงชงชิงช้านะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยยอดฮิตมากๆดูเหมือนเตี้ยนะครับเมื่อเรามองจากข้างล่างแต่เดาว่าถ้าเราอยู่ข้างบนมองลงมาเนี่ย ท่าทางจะเสียวใช้ได้ จ้ะ เดี๋ยวขอลงนิดนึง ก็สำหรับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของผมสำหรับวังเวียงหลังจาก สิบ ปีที่ไม่ได้ไปมา ผมรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป แต่ว่ารู้สึกว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นนักเดินทางนักท่องเที่ยวที่ชอบเรื่องของการผจญภัย adventure ต่างๆ นานา วังเวียงเนี่ยก็เป็นที่สำหรับคุณที่ที่เราถ่ายมาที่เราไปสัมผัสมาอาจจะเป็นแค่ติ่งหนึ่งอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่า activity เนี่ยเขายังมีรอให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองไป เที่ยวชมกัน แล้วก็ไปลองประสบการณ์ใหม่ๆ เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ ก็อย่าให้เวลานะครับเป็นข้อจำกัดอีกต่อไป ใช้เวลากันให้คุ้มค่า ไม่ว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของคุณ หรือว่าเวลาจะนานขนาดไหนก็แล้วแต่สำหรับการท่องเที่ยวในครั้งหน้าของคุณนะครับ ขอให้เป็นเวลาที่สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยความประทับใจละกันสำหรับวันนี้ผม ray macdonald คงต้องลากันไปก่อน ขอบคุณมากที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนใครนะครับมีข้อติชมอะไรก็เขียนมาบอกเราได้เลยครับตามที่อยู่ตรงนี้ วันนี้คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่วันหยุดสุดพิเศษแบบนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ